สวัสดีครับ โครงงานกลุ่มของพวกผมความสมมาตรของใบหน้าที่ส่งผลต่อการเลือกคู่ของมนุษย์ โครงงานของเรามีที่มาจากการสงสัยการเลือกคู่ของมนุษย์ ว่าปัจจัยใดมีผลมากที่สุด จากการสังเกตและค้นคว้าพบว่าใบหน้าเป็นหนึ่งปัจจัยสำหรับการเลือกคู่คำถามต่อมานะครับ ก็คือลักษณะใบหน้าแบบไหนถึงจะถูกเลือกมากที่สุดครับ
เพื่อหาคำตอบให้คำถามนี้ พวกเราจึงค้นคว้าและหาต้นแบบการเลือกคู่ตามลักษณะภายนอก จนได้นำความความสมมาตรมาใช้ เปรียบเทียบและศึกษาว่าความสมมาตรของใบหน้านั้นมีผลต่อการเลือกคู่หรือไม่ โดยเราจะทำการตัดต่อรูปภาพและสร้างแบบสอบถามใน Google Form ครับ
เมื่อทำ Google Form และนำลงออนไลน์ และให้ผู้ทำแบบทดสอบถึงจำนวนที่กำหนด ผลปรากฏว่าใบหน้าสมมาตรถูกเลือกน้อยกว่าใบหน้าปกติ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าความสมมาตรของใบหน้านั้นแทบไม่มีผลต่อการเลือกคู่ของมนุษย์